คุณผู้ชมที่ศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะประเด็นเรื่องสสก้าวไกลนะคะที่มีข่าวว่าไปทำร้ายฝ่ายหญิงผู้หญิงนะแล้วทีนี้ก็มีข่าวออกมาบอกว่าเนี่ยเขาให้เหตุผลว่าเขาทำไปเพราะความเป็นห่วงฝ่ายหญิงซึ่งเรื่องนี้นายสิรินทร์สงวนศิลป์สสกทมพื้นที่ทวีวัฒนาตลิ่งชันพรรคก้าวไกลที่ได้เป็นข่าวปรากฏออกมานะว่าทำร้ายร่างกายแฟนสาวที่คบกันได้ประมาณเดือนเศษๆเนี่ยค่ะต่อยหน้าแล้วก็ดึงผมเดี๋ยววันนี้30มิถุนายนเนี่ยเขาจะไปไกล่เกลี่ยกันที่โรงพักบ่อวินนะคะแต่ทีเนี้ยทางคุณสิรินเนี่ยนายสิรินคนนี้เขาก็โพสต์ Facebook นะโดยระบุเป็นประเด็นสำคัญก็คือขออภัยอย่างสูงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขออภัยผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดขออภัยประชาชน แล้วก็บอกว่าเสียใจมากที่ได้ทำลงไปขออภัยคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายหญิงด้วยขออภัยประชาชนที่เลือกผมเข้ามาเป็นสสเดี๋ยวจะเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายและน้อมรับผลที่เกิดจากการกระทำ แล้วก็มีประเด็นหนึ่งนะคุณผู้ชมคะเขาก็บอกว่ารายละเอียดเรื่องความจริงเนี่ยเอาจริงๆยังไม่เคยให้สัมภาษณ์หรือกล่าวถึงเหตุการณ์นี้เลยแม้แต่ครั้งเดียวและไม่เคยคิดอ้างว่าทำไปด้วยความเป็นห่วงเพราะฉะนั้นข่าวที่ปรากฏออกไปว่าไปตบฝ่ายหญิงดึงหัวฝ่ายหญิงทำไปด้วยความเป็นห่วงอันนี้ไม่เคยพูดเขาบอกแบบนี้นะคะแต่ที่มีการย้ำอยู่ในโพสต์ตรงนี้ก็คือสำนึกผิดขออภัยผู้เกี่ยวข้องต่อเหตุการณ์นี้ทุกคนค่ะ